สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเต็มรักศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ซึ่งได้จัดทำสารคดี เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นายไพโรจน์ คังนุช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และท่านผู้อำนวยการจิรภาจักรกลม ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเต็มรักศึกษา
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระปฐมบรมราชโองการ ความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัฒน์ วรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตละพงศ์อดุลเดช จักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์ สยามกุฎราชกุมาร เป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สามของไทย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาล รุ่นที่สอง จากโรงเรียนจิตรลดา แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนิน ไปศึกษาต่อระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนคิงส์มีด แคว้นซัสเซ็กซ์ และระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์ แคว้นซอมเมอร์เซต ประเทศอังกฤษ จากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหาร ที่โรงเรียนคิงส์สกูล ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย แล้วทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อนิวัตประเทศไทย ทรงรับราชการทหาร แล้วทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงมีความเชี่ยวชาญทางทหาร เป็นแบบอย่างแก่นายทหาร เอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ ทุกสุขของทหารผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ทั้งยังทรงดำรงพระยศทางทหารของสามเหล่าทัพ คือพลเอก พลเรือเอก และพลอากาศเอก นอกจากนี้ทรงยังมีความเชี่ยวชาญด้านการบิน ทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินพาณิชย์ ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบิน เครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ขณะที่บริษัทการบินไทยจำกัด ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายตำแหน่งนักบินที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกรมการขนส่งทางอากาศ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายใบรับรอง ในตำแหน่งครูฝึกภาคอากาศ กับตำแหน่งครูฝึกเครื่องบินฝึกบิน สำหรับเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชศรัทธา ทรงออกผนวชในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระหว่างทรงผนวช ทรงศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และยังได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปปฏิบัติพระราชกิจทางศาสนาเป็นประจำเสมอ เช่น ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตามฤดูกาล เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และการถวายกฐินหลวงตามวัดต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยมากมาย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ นานับประการ ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนของพระองค์เอง พระราชกรณียกิจทั้งปวง ล้วนมีการสร้างสรรค์ ความผาสุกสงบแก่ประชาชน นำความเจริญไพบูลย์และความมั่นคงสู่ประเทศ เช่นด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข การศาล การสังคมสงเคราะห์ การพระศาสนา การต่างประเทศ และการศึกษา นอกจากนี้ยังมีโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการ หน่วยงานด้านการเกษตร นำงานวิจัยและการบริหารจัดการไร่นา ไปเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ให้แก่เกษตรกรอย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ ยังความปลื้มปิติให้กับปวงชนชาวไทยอย่างยิ่ง